สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้เช่นเคยผมก็จะมาแจ้งข่าวราคายางพารา ประจำวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่าราคายางพาราวันนี้ทิศทางในแต่ละชนิดยางนั้นราคาจะเป็นเช่นไรนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุนั้นผมก็เคยบอกแล้วว่ายางจะปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็มีสาเหตุมาด้วยกันเจ็ดหลักนี้ด้วยกัน ผมก็เคยพูดไปแล้วอย่างไรพี่น้องก็คงจะได้รับชมผ่านไปแล้วนั่นเองครับ เรามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดวันนี้ก็คือ ห้าสิบสี่บาทสิบสตางค์ ส่วนต่างนั้นก็คือยังทรงตัวเหมือนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ห้าสิบเก้าบาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบหกบาท ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามบาทสิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบบาทสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบหกบาทสามสิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทสามสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสิบแปดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทสามสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทสามสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทสิบเจ็ดสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นนั้น การซื้อขายจะได้ไม่เท่ากัน จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ ขึ้นกับหลายๆปัจจัยในแต่ละพื้นที่นั้นๆ และคุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วย ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะพาไปดูตารางราคาของตลาดกลาง EUDR กันบ้าง และสุดท้ายก็ตามด้วยราคาของตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มในตลาดโลกนั้นยางชนิดไหน ตลาดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้ชัดเจนนั่นเองครับ